คล้ากาเหว่าเขียวหรือว่าภาษาใต้เขาจะเรียกกันว่าใบเหร็ดหนูนะคะ ใบเหร็ดเล็กหรือว่าใบเหร็ดหนูนั่นเอง ถ้าใบเร็ดใหญ่ก็คือใบสาดขาวใบใหญ่ๆ แต่นี้ใบ เล็กลงมานิดนึงก็เป็น เหร็ดหนูนะคะ หรือว่าเล็กๆเหมือนหนูค่ะ นี่ค่ะ ใบนี้มันจะสวยงาม มันจะมีลวดลายในตัวของ มันเอง นะคะ เป็นแบบใบเขียวๆ มีลายจุดๆที่ใบ แล้วก็เป็นก้านเดียวนะ ก้านละ1ใบค่ะ นี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะคะ เอาไปห่อเป็นข้าวต้มมัด หรือว่าเป็นห่อของแล้วเอาไปปิ้งไปต้มไปนึ่งอย่างเงี้ย มันจะไม่ ฉีกขาดหรือแตกง่ายเหมือนกับใบตองค่ะ มันจะทนทานกว่า มันมีความเหนียวนะคะ มันจะมีเยอะเลยค่ะตรงนี้ งอกเต็มไปหมดนะคะ ตามในสวนยางหรือว่าสวนผลไม้ริมลำห้วยค่ะ มันจะมีอยู่3ชนิดนะคะ ใบ เหร็ดของสุราษฎร์ธานีก็จะมีใบเหร็ดหนู ใบเร็ด ใบกลางๆขนาดกลางแล้วก็มีขนเขาเรียกว่าสาดขาวแต่สาดขาวใบเล็กแล้วก็ ใบสาดขาวใหญ่หรือว่าใบเร็ดใหญ่นั่นเองค่ะ มันจะมี3แบบค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายแบบที่เป็นใบเร็ดเล็กให้ดูก่อนค่ะ นี่ค่ะ ใบจะมีลวดลายสวยนะคะ ในตัวในใบของมันเองจะมีลายเขียวๆอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปทำพวกกระทงหรือว่าไป กลีบดอกประดับต่างๆ ไปทำกลวยทำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ใช้แทนใบตองได้ค่ะ ทนทานแล้วก็ไม่ค่อยเหี่ยวง่ายค่ะ ใช้ได้หลายวันนะคะ จะไม่ค่อยเหี่ยวค่ะ นี่ค่ะแตกเป็นก้านละ1ใบนะคะ ดูก้านเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ มีลายจุดน่ารักน่ารักอยู่ด้วยนะคะ ใบหนึ่งจะมีประมาณ4จุดหรือ5จุดค่ะ จะเห็นนะคะ มีเยอะนะคะในร่องน้ำตรงนี้นะคะ เป็น ในร่องน้ำ ท้องร่องตรงนี้จะเยอะค่ะ ไม่ค่อยตายนะคะ พืชชนิดนี้ทนทานมากค่ะ หรือว่ายินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ บ้านส้อง channel นะคะ ตอนนี้อยู่กับต้น คล้ากาเหว่าเขียวหรือว่าใบเหร็ดหนูนั่นเองค่ะ ภาษาใต้เขาจะเรียกเหร็ดหนูนะคะ เพราะว่ามันเล็กกระจิตริดค่ะ นี่มันสามารถเอาไปห่อข้าวต้มมัดได้นะคะ หรือเอาไปห่อของแล้วเอาไปนึ่งไปต้มไปปิ้งนะคะ เอาไปปิ้งย่างห่อหมูห่อไก่ ได้หมดเลยค่ะ เพราะว่ามันมีความทนทานและก็แข็งแรงกว่าใบตองเยอะค่ะ ไม่ค่อยหักไม่ค่อยฉีกขาดค่ะ แต่ใบมันก็ไม่โตเยอะนะคะ ใหญ่สุดก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่สุดก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ใหญ่เยอะนะคะ แล้วก็จะมีลายสวยงามที่ใบนะคะ งอกเต็มไปหมดค่ะ ตามลำห้วยตามในสวนยาง มีเยอะนะคะ ใบชนิดนี้จะมีเยอะอยู่แถวสุราษฎร์ธานีแถวจังหวัดตรังค่ะ พวกใบเหร็ดหนูนี่ค่ะ นี่ค่ะ เวลาเราจะ ห่อของหรือ เป็นต้มข้าวเหนียวหรือว่าห่อปลาทูเค็มไปย่างอย่างเงี้ยเราจะห่อด้วยใบนี้นะคะมันจะหอมกว่าค่ะ มันจะมีความหอมมีเอกลักษณ์ของมันเป็นเฉพาะเหมือนกันค่ะ แล้วก็เอาไปทำกระทงนะคะ ง่ายดีค่ะ ไม่ต้องไปนั่งฉีกไอ้เล็กไอ้น้อยอยู่เนี่ยทำทั้งใบนี้ได้เลยค่ะ ทำง่ายนะคะทำกระทงกับใบอันเนี้ย หรือพวกบายศรีต่างๆนะคะทำแล้วก็มีลวดลายสวยด้วยค่ะ เพราะลายเฉพาะตัวเลยนะคะ เห็นไหมคะลายอยู่ในใบเลยค่ะ อย่างนี้เขาจะเรียกว่าคล้ากาวเขียวนะคะภาคกลางเขาจะเรียกอย่างนั้นค่ะ นี่ด้านหลังของใบนะคะ ถ้าใบโตกว่านี้หน่อยชนิดที่ว่าใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็มีขนนิดๆด้านหลังเหมือนกันเขาจะเรียกว่าใบเล็ดเล็ก แล้วก็มีขนเล็ดขนนะคะแต่ถ้าโตหน่อยใบเล็ดใหญ่ก็คือใบสาดขาวที่เขาใช้ ห่อของอาหารเวียดนามเขาจะใช้ห่อเป็นหลักเลยค่ะใบเล็ดใหญ่หรือว่า ใบสาดขาวนั่นเองแล้วก้านเขาจะเอาไปทำเป็นเสื่อนะคะ ชาวเขาก็จะนิยมเอาไปทำเป็นเสื่อค่ะ เสื่อตองสาดหรือว่าสาดขาวแต่ใบเล็กพันนี้เขาจะเรียกว่าเหร็ดหนูหรือเร็ดเล็กนั่นเองค่ะ สุราษฎร์ธานีเรามีเยอะนะคะใบนี้เต็มไปหมดตามในสวนค่ะ แล้วก็ไม่ต้องปลูกนะคะขึ้นเองแล้วก็ ไม่ค่อยตายค่ะหน้าแล้งก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะเขียว พืชอื่นนี่แห้งเหี่ยวกันไปหมดแต่พืชนี้ยังอยู่เต็มเลยค่ะ เราดูนะคะพืชอื่นเขาจะเหี่ยวไป เฉาไปนะคะ ที่เห็นชัดๆเลยนะ แห้งเป็นแถวเลยนะคะแต่ว่าชนิดนี้ยังอยู่ค่ะ แล้วก็ปลูกง่ายนะคะแตกกอข้างล่างนี้นะคะก้านหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็ นี่ค่ะ ใบหนึ่งนะคะ สีเขียวอย่างนี้นะคะ ค่ะ ถ้าเราทำกระทงก็คือเราไม่ต้องฉีกเหมือนใบตองเราต้องนำมาฉีกใหม่ใช่ไหมคะแต่ว่าใบเหร็ดหนูนี่คือเราเอามาถึงก็ทำได้เลยค่ะ เนี่ยเป็นคล้ากาเหว่าที่ เขานิยมปลูกประดับเหมือนกันนะในกระถางเพราะว่ามันเป็นชื่อที่ว่าเขาบอกว่ามีความเป็นสิริมงคลคุ้มครองคุ้มภัยกันค่ะ แล้วก็แต่ละใบนะสวยงามอย่างใบเนี้ยก็มีลายไปอีกแบบนึงเห็นไหม มันจะออกขาวๆไปอีกแบบนึง อันนี้ค่ะ มีลวดลายแต่ละใบก็คือหลักๆก็คือจะมีลาย เป็นเหมือนขนนกอย่างเงี้ย นี่ค่ะ วันนี้นะคะฝนเริ่มตกลงมาปรอยๆนะคะ ก็ชุ่ม ต้นไม้ใบหญ้าก็เริ่มสดชื่นขึ้นนะคะ นี่ค่ะมีเยอะเยอะเป็นแถวที่เห็นข้างหน้านู้นใช่เลยค่ะหมดเลย แล้วก็มีทั่วบริเวณลำธารลำห้วยใกล้ใกล้กับแหล่งน้ำอยู่นะคะ บนภูเขาริมลำธารอย่างเงี้ยเยอะค่ะ พาไปดูนะคะ แต่ใบใหญ่สุดก็ไม่เกินนี้นะคะใหญ่ขนาดนี้ใหญ่สุดแล้วนะคะใบ นี่ค่ะ เวลาเราเอาไปห่อของนะคะเอาไปปิ้งไปย่างมันจะหอมมากเลยค่ะ คือต้นอะไร ที่สอบถามมา พอตเตอร์คือต้นอะไรก็คือต้นกาเหว่าเขียว หรือว่าภาคใต้เขาจะเรียกว่าใบเหร็ดหนูค่ะ ก็คือสามารถทำอะไรได้ก็คือเอามาห่อเอามาทำเป็นห่อข้าวต้มมัด หรือว่าเอามาห่อของปิ้งย่าง หรือจะห่อข้าวห่อเล็กๆ เอาเป็นทำกลวยขนมตะโก้ หรือว่าเอาเป็น ห่อทำเป็นแทนใบตองอะค่ะ ใช้แทนใบตองได้เลย เพราะว่ามันจะมีความทนทานมากกว่าใบตองนะคะ เราดูนะคะอย่าง การยับเนี่ยมันไม่ค่อยยับเท่าไหร่ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะพอแป๊บเดียวมันก็คืนตัวชนิดเนี้ยค่ะ มันจะคืนตัวได้ง่าย มันไม่ค่อยยับ แล้วก็ใบจะแข็งแรงทนทานกว่านะคะ เขาจะเรียกกันว่าใบเหร็ดหนูหรือใบเหร็ดเล็กค่ะ ภาคใต้จะมีอยู่3ชนิดนะคะ ใบเร็ดเนี่ย จะมีใบเหร็ดหนูเร็ดเล็ก แล้วก็เร็ดใหญ่3แบบค่ะ เดี๋ยววันนี้เราถ่ายเป็นใบเหร็ดหนูหรือว่าคล้ากาเหว่าเขียวให้ดูก่อนนะคะ มันจะมีอยู่3แบบค่ะ แบบนี้ทนทานนะทนทานมาก เรามาทำบายสีหรือว่าทำกลวยทำกระทงอย่างเงี้ยทำง่ายนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยแตกหักค่ะ มันจะตัดไปแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เอาไปทำได้เลยไปพับ มันคืนรูปคืนตัวได้เร็วค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ มันไม่ค่อยยับ ถ้าเป็นใบตองเราจะเห็นรอยยับรอยนี้ไม่เห็นค่ะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเห็นรอยแป๊บเดียวมันจะคืนตัวได้เร็วค่ะ ก็เลยเป็นที่นิยมในการนำมาทำห่ออาหารว่านำมาทำเป็นพวก ใช้เป็นกลวยเป็นกลวยดอกไม้หรือว่าบายสีหรือว่าทำกระทงกันค่ะ เพราะบางทีการไปตัดใบตองเราต้องมาฉีกมาอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าพอเป็นใบเหร็ดหนูเนี่ยเราสามารถทำเป็นกลวยได้เลยมันทำง่ายค่ะ นี่ค่ะ มีเยอะนะคะ ไม่ต้องปลูกค่ะงอกขึ้นเองเลยนะคะ มีต้นน้อยหนาไหม น้อยหนาแบบไหนคะ น้อยหนา น้อยหนาน้อยโหน่งเหมือนที่โพสต์ไปวันนั้นหรือเปล่าคะไม่แน่ใจค่ะ ในช่องหรือเปล่าคะ ถ้าต้นน้อยนานี้แถวนี้ไม่ค่อยมีนะคะ แต่ต้นน้อยโหน่งก็เหมือนที่วันก่อน ในช่องเราเคยโพสต์วิดีโอไปแล้วว่ามีต้นน้อยโหน่งอยู่ต้นหนึ่งนะในอำเภอเนี้ย แล้วก็ให้ลูกดกมากค่ะ ไม่แน่ใจนะคะ ลองพิมพ์เข้ามาใหม่เผื่อว่า จะได้ไปดูให้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ไม่ใช่มีเฉพาะบริเวณนี้นะคะ มีไปทั่วเลยค่ะ นี่พอถึงหน้าแล้งนะคะ ต้นมันจะแห้งๆนิดนึง แต่ว่าพอฝนตกมาเห็นไหมคะ มันจะ สดชื่นขึ้นมาเขียวแล้วก็ทนทาน ที่บ้านก็เอาไปปลูกใส่กระถางไว้กระถางหนึ่งนะคะ เอาต้นจิ๋วๆอย่างนี้ค่ะ ไปใส่กระถาง เพราะว่า เขาบอกว่าคุ้มมันเป็นไม้มงคล มันคุ้มครอง คุ้มภัย ก็เลยเอาไปเป็นเคล็ดไปใส่กระถางไว้หน้าบ้านกระถางหนึ่ง นี่ค่ะ งอกเต็มหมดเลยนะคะ ตรงนี้ อ๋อ ต้นน้อยหนานะคะ ไม่แน่ใจนะคะ น้อยหนาหรือว่าต้นน้อยโหน่ง ลองเข้าไปดูนะคะ จะมีอยู่ว่า ในคลิปวิดีโอล่าสุดที่ทำไปอ่ะ มีน้อยโหน่งอยู่ต้นหนึ่ง ถ้าต้นน้อยหนาแถวนี้ไม่ค่อยมี ภาคใต้มีน้อยนะคะ น้อยหนาค่ะ อันนี้ยังมีอยู่เยอะนะคะ สุราษฎร์ธานีและก็ตรังนะคะ เขาบอกว่าพืชชนิดนี้มีเยอะ แล้วก็มีแถว มาเลเซียจะเยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้งอกในสวนยาง บางทีชาวสวนก็บอกเขาไม่ชอบหรอก กำจัดยาก เพราะมันโตไว แล้วก็นี่เวลามันแทงหน่อขึ้นมาอย่างนั้นจะเป็นใบอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่ามันกำจัดยาก มันขึ้นง่าย อย่างเงี้ยค่ะ ขนาดแห้งแล้งนะคะ เห็นพอเหี่ยวๆ พอโดนฝนไปนิดนึงเนี่ยชื้นเลยค่ะ อันที่3นะคะ ใบน้อยหน่าสามารถทำอะไรได้ อ๋อ ใบน้อยหน่าเหรอคะ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่ตอนเป็นเด็กนะคะ ว่าใบน้อยหน่าทำอะไรได้บ้างเนี่ย เคยเห็นเขาเอามาทำยาฆ่าเหาอะค่ะ คือเป็นเหาตอนเด็กๆกัน แล้วเขาก็จะเอาใบน้อยหน่ามาขยี้นะคะ ผสมน้ำ แล้วก็เอาไปทำเป็นยากำจัดเหาค่ะ อันนี้ใช่ต้นน้อยหน่าเดียวกันไหมที่เรากินลูกอะค่ะ น้อยหน่าโบราณ น้อยหน่าเม็ดเยอะๆค่ะ อันนี้น่าจะใช่นะคะ ใช่ไหมคะ โอ้น้อยหน่าใกล้สูญพันธุ์ยัง ตอนนี้ภาคใต้น้อยหน่ามีน้อยมาก หายากมาก แต่ถ้าเราไปทาง ภาคอื่นนะคะ เหมือนแถวโคราชเราจะเห็นน้อยหน่าลูกโตๆ น้อยหน่าเนื้อนะคะ ลูกใหญ่ๆอ่ะมีเยอะอยู่ค่ะ แต่น้อยหน่าไทยหายากแล้วค่ะ ภาคใต้นี้ไม่มีเลยอะ หาอยู่ไม่ค่อยเห็นนะคะ จะมีพันธุ์เป็นพันธุ์ลูกใหญ่ๆ ที่เขาเรียกว่าน้อยหน่าเนื้อจะเยอะ มีอยู่มั่งนะคะ พอเห็นมั่งอะไรเงี้ยหน้าบ้านเขาจะปลูกต้นสองต้นอย่างเงี้ย แต่ถ้าน้อยหน่าหนังที่แบบลูกเล็กๆ เหมือนเราเห็นตอนเด็กๆอ่ะ ไม่มีค่ะ หายากค่ะ นี่นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์สอบถามกันนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ต้นน้อยนาถ้าไปตรงไหนเจอน้อยนาบ้านเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็จะสอบถามหมอพื้นบ้านให้ค่ะว่าเขาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ เพราะว่าแถวนี้ยังมีหมอพื้นบ้านอยู่บ้างเหมือนกัน เช่นหมอรักษางูกัด แมลงกัดต่อยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแถวนี้มันยังมีเป็นป่าเป็นภูเขาเป็นสวนยางเยอะ บางทีสมุนไพรเราก็ได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์เหมือนกันค่ะ บางทีอยู่ในป่าพอแมลงสัตว์กัดต่อยอย่างเงี้ยก็ ต้องหายามาทาไม่ทันนะคะ ต้องใช้สมุนไพรเป็นหลักค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ